โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีเว็บไซต์ในการหาเงินมาแนะนำนะ เป็นเว็บอ่าหาเงินเข้า wallet กับธนาคารนะสำหรับเว็บนี้ เอาล่ะเมื่อทุกคนกดลิงก์ที่ใต้คลิปมาแล้วนะ ให้ทุกคนกดไปที่สามขีดด้านบนตรงนี้ไอ้สามขีดตรงนี้ กดกดมาตรงนี้นะ แล้วมันจะมีอ่าอยู่ตรงนี้นะว่าลงทะเบียนสมัครสมาชิกนะ ทุกคนก็กดไปนะ แล้วมันจะให้เชื่อมต่อกับ Facebook นะทุกคน ทุกคนก็กดเชื่อมต่อไปนะ เมื่อกดเชื่อมต่อกับ Facebook ทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็ เลื่อนลงมาตรงนี้มันก็จะเป็น หน้าต่างหน้าตาของ Facebook แล้วก็จำนวนเงินของเราตรงนี้นะ มันจะเป็นเว็บในการอ่าน บทความอ่านอะไรเงี้ยได้รับเงินนะ ถอนเข้า True Money Wallet นะ ในการสมัครสมาชิกเมื่อทุกคนกดมาแล้วนะ ทุกคนต้องเลื่อนมาข้างล่างนะเอ่อมันจะอยู่ข้างล่างสุดๆเลยนะทุกคนก็เลื่อนมานะ มันจะมีตรงให้เชื่อมต่อกับ Facebook นะ พวกกิจกรรมอะไรเงี้ยมันจะอยู่ด้านด้านล่าง ส่วนด้านบนจะเป็นพวกโฆษณากับพวกบทความอะไรเงี้ยนะ อะล่ะแล้ว เมื่อคนอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจอะไรต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยก็ มาทำเงินกันได้เลยนะ วิธีการทำเงินก็ตัวทุกคนมาอยู่หน้านี้ใช่ไหมกดมาที่อ่านบทความ ตรงนี้ อันนี้โฆษณา กดปิดกัน เดี๋ยวโฆษณามันขึ้น สักครู่นะทุกคน เอาล่ะทุกคนทุกคนกดตรงคำว่าอ่านบทความเอ่อตรงนี้เสร็จแล้วนะ อ่านบทความได้เงินตรงนี้เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนมาข้างล่างนะ เอ่อมันจะมีบทความอะไรอย่างเงี้ยให้เราเลือกอ่านใช่ไหมแล้วก็กดไปสักอันหนึ่งก็ได้ อย่างเช่นเรากดอันนี้ไป บทความแนะนำตรงนี้แล้วก็มาเอาไหนก็ได้กดเข้าไปเลย เดี๋ยวเน็ตช้ารอสักครู่ก่อน เดี๋ยวนะ มันยังไม่ขึ้นเลย นี่นะอันนี้เงินมันก็จะค้างๆนะมันก็มารีเซ็ตดูเรื่อยๆได้ไอ้ตรงนี้ เอาล่ะเมื่อเรากดตรงบทความแล้วใช่ไหมก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลื่อนลงมาเลย เลื่อนลงมามันจะอยู่ด้านล่างนะ เดี๋ยวเลื่อนลงมาก่อน แต่ยังยัง นี่นะทุกคนทุกคนเลื่อนมาตรงข้างล่างนะให้ทุกคนมากรอกเอ่อเอาตัวเลขตรงนี้มากรอกช่องนี้ก่อนนะ นี่นะ แล้วเรากรอกตัวเลขไปก่อน โอเค เมื่อกรอกตัวเลขเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กดตรงคำว่าเริ่มอ่านตรงนี้เลย เริ่มอ่านตรงนี้ แล้วมันก็จะนับไปจนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบวินะ หนึ่งร้อยสี่สิบวินาทีนะ มันก็จะนับไปนะ เราจะเปิดตรงค้างตรงนี้ไว้ก็ได้ หรือว่าจะมาอ่านบทความอ่านอะไรอย่างนี้เราก็ได้นะ เราเราจะไม่อ่านก็ได้ เราจะเปิดแบบนี้ไว้ก็ได้ แล้วเราก็จะได้เงินมานะ เอ่อ เงินตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะได้มาเป็นหนึ่งบาทสองบาทเลยนะ มันจะได้แบบเหมือนจะเป็นแบบสตังค์ของมันอะได้เป็นสตังค์ แล้วก็ถอนขั้นต่ำของอ่าเว็บนี้นะ True Money Wallet นะจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาท แล้วก็ธนาคารจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบบาทนะ แล้วไอ้เว็บนี้เนี่ยมันก็เป็นเว็บหารายได้เสริมก็ดีอยู่หรอกนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไร แล้วก็มาเล่นเก็บสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรารอให้มันนี่ก่อนแล้วกัน ให้มันเต็มนี่ก่อน โอเคทุกคนเมื่ออ่ามันเต็มหลอดแล้วใช่ไหมเราก็มากดตรงนี้นะ บันทึกข้อมูลเรียบร้อย นี่นะ กดไปก่อน ถ้ากดแล้วมันยังไม่ขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนได้เลย แล้วก็ไปรีเซ็ตมัน นี่นั่งเงินยังเหมือนเดิมอยู่ เดี๋ยวกดรีเซ็ตมันก่อน ไอเว็บนี้เนี่ยถ้าเกิดเงินมันไม่ขึ้นหรืออะไร คือมันค้างแล้วทุกคน แล้วก็กดรีเซ็ตอยู่เรื่อยๆแบบนี้ก็ได้ อ๋อ นี่มันขึ้นแล้ว ศูนย์จุดสิบเอ็ด บาทใช่ไหมเมื่อกี้ มันเป็น ศูนย์จุดสิบแปด บาทแล้วตอนนี้ เอาล่ะทุกคนก็มาอ่านบทความนี้ได้เรื่อยๆนะ แล้วก็กิจกรรมเชิญเพื่อนกิจกรรมกล่องสมบัติ แล้วก็มหาสมบัติอะไรเงี้ยก็มีให้ทำ อย่างกล่องสมบัติเนี่ยเรากดมานะเนี่ย กิจกรรมกล่องสมบัติลับเรากดมาก่อน อันนี้ก็รับเงินได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะได้น้อยกว่าอ่านบทความ แต่ว่าก็สามารถรับได้ทุกๆชั่วโมง แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเหมือนเดิม มันจะอยู่ข้างล่างนะ เลื่อนลงมา นี่ เลื่อนลงมาแล้วเราก็กดเปิดได้เลย อันนี้ ขึ้นยัง แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ ถ้าจำนวนเงินไม่ถึงอะไรจริงๆ เพราะว่า มันได้เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนี่แหละ เนี่ย มันจะได้เอ่อ เวลาเราเปิดนะ มันจะได้เอ่อแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทเท่านั้นนะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ได้เยอะอะไรนะ แต่ว่าเราก็ มาเล่นสะสมไปเรื่อยๆก็ได้ มันก็แค่กดเปิด แล้วก็รอเวลามันแค่นั้น เนี่ย อย่างเรากดเปิดไปแล้วนะ มันก็รออีก หกสิบ นาทีนะ ก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละ นี่ มันก็จะมีเวลาบอกว่าเราเก็บได้อีกทีมาเปิดกล่องตรงเนี้ยได้อีกทีตอนไหนก็คือ เราเปิดไป เออเนี่ยเวลามันบอก สิบโมงห้าสิบหก เราเปิดอีกทีได้ตอนเที่ยงห้าสิบหกนะ มันจะมีเวลาบอกอยู่ เราก็จะนับอันนี้ เอาล่ะวิธีการเล่นก็มีประมาณนี้นะ มันก็มีอะไรบอกอยู่ มันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรสำหรับเว็บนี้ก็ เอ่อ เว็บหาเงินเข้า True Money Wallet กับธนาคารนะ ทุกคนก็สามารถมาเล่นได้นะ เอาล่ะแล้วสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า